พี่คะ พี่เล่นเกมกับหนูอีกสักตาได้ไหมคะ
แต่นี่จะตี 3แล้วนะ พรุ่งนี้พี่ก็ต้องไปทำงานด้วย
พี่เป็นคนที่ฮอตที่สุดในหมู่สาวๆ พี่ยังจะต้องทำงานอีกเหรอคะ มาอยู่กับหนูมา เดี๋ยวหนูจะดูแลพี่อย่างดีเลย
เป็นผู้หญิงก็ต้องรักนวลสงวนตัวหน่อยนะ พี่นอนละ
เดี๋ยวก่อนสิคะ หนูส่งรูปเสื้อผ้าให้พี่แล้วนะ พี่ช่วยหนูเลือกหน่อยว่าพรุ่งนี้หนูจะใส่ตัวไหนดี
พี่ว่า ตัวสีชมพูดูสดใสดีนะ
สีชมพู สีชมพู
สวัสดีครับเจ้านาย
ทำไม ชุดนี้ไม่สวยเหรอ
เออเออเปล่าครับ ชุดสวยมากเลยครับ
มองสตาค้างเชียวนะ ตั้งใจทำงานล่ะ
หรือว่า คนที่เราคุยด้วยในเกม จะเป็นเจ้านายของเรา
พี่คะ สายตาพี่เนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะ วันนี้นะ หนูใส่เสื้อที่พี่เลือกมาให้ด้วย พนักงานเนี่ยจ้องตาหนูไม่กระพริบเลยค่ะ
ต้องใช่แน่ๆเลย เจ้านายเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ ฉันซื้อกาแฟมาให้ เอาไปให้พนักงานแบ่งกันกินนะ
พนักงานเรามีตั้งหลายคน แค่นี้จะแบ่งกันพอเหรอครับ
ทำไม นี่นายกำลังบอกว่าฉันซื้อมาน้อยเกินไป ฉันเป็นเจ้านายที่ขี้งกใช่ไหม
เออเปล่าครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่คะพนักงานนิสัยไม่ดีเลย หนูซื้อกาแฟมาให้ ยังทำหน้าไม่พอใจอีก
เป็นเจ้านายก็ต้องดูแลพนักงานให้ดี สวัสดิการต้องถึง พนักงานถึงจะทำงานได้เต็มที่
เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
เจ้านายครับวันเนี้ยเจ้านายน่ารักมากเลยครับ
ตั้งใจทำงานล่ะ
ไว้ใจผมได้เลยครับเจ้านาย โอ้
คำแนะนำของพี่นี่สุดยอดจริงๆเลย ตอนนี้พนักงานของหนูชื่นชอบหนูมากขึ้นแล้วค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอหรอกนะ ต้องมีของรางวัลให้พนักงานด้วยสิ
ของรางวัลอย่างนั้นเหรอ งั้นหนูจะแจกรถให้พนักงาน
เป็นอะไรของมึงวะไอ้วิน
เออ เปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคโอเคไม่มีอะไรนะ โอเค
เอาล่ะทุกคน ฉันมีของที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนตั้งใจกันทำงานมากขึ้น ฉันจะแจกรถยนต์
รถยนต์เลยอะ
นายจับก่อนละกัน
ได้รถจริงๆเหรอวะ โอ้ ยอดอ่ะทำบุญด้วยอะไรวะ โอ้ โอ้ย ได้มาแล้วขอลองหน่อยนะ ทำบุญด้วยอะไรวะทำบุญด้วยอะไรวะ
ทำไม ไม่ชอบรถที่ฉันซื้อให้เหรอ
ชอบมากเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพ่อหนุ่มเทสดีก็งอนเป็นกับเขาด้วย พี่คะพี่จำเสียงคุณหนูเอาแต่ใจไม่ได้เหรอคะ
เจ้านายรู้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอครับว่า ผมคือพ่อหนุ่มเทสดี
หายงอนได้แล้วนะ